เพิ่งค้นพบนะครับว่าแฮปปี้เนี่ยติดโซเชียล เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร
รายการโปรดเลย มีข้าวโพดเต้นเนี่ยแฮปปี้ชอบมากเลยค่ะ ดูแก้เบื่อได้เลยเพราะเต๋าชอบออกไปข้างนอก ฮะทำอะไรอะคุณแม่แฮปปี้กองยูรู้ได้เปล่า มาดูด้วยกันสิกองยู นี่ข้าวโพดเต้นสนุกนะ อ๋อไหนไหนไหนกินได้เปล่าอะ ฮะ แม่แฮปปี้กินได้ไหมครับไม่ได้หรอกนี่มันข้าวโพดเต้นฮะไปดีกว่าอ๋อคุณบรอกโคลี อ๋อ อ๋อคุณแครอทโอ้เต้นพร้อมกันจังเลยค่ะโอ้ หมุนตัวได้ด้วยเหรอเนี่ย อ่ะ มีกี่คนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าอู้เต้นเก่งจังเลย เออดูเพลินมากเลยค่ะ ความสุขของแฮปปี้เวลาพ่อเต๋าไม่อยู่ก็คือดู YouTube นี่แหละ ฮะแครอทจบแล้วฮะ คุณข้าวโพดมาเต้นอีกทำไมอะเต้นซ้ำอะเบื่อแล้วเปลี่ยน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  เปลี่ยนยังไงอะอ่าอย่างนี้แหละ ดูคลิปไหนดีนะ มีคลิปติดเต๋าอะไรดูบ้างอ่ะสไลด์ก่อน เฮ้ยไออันนี้ดีกว่าช่องนี้ดีกว่าฮะ เฮ้ย อะไรอะ มันคืออะไรอะเฮ้ยอย่าเพิ่งปิดสิอย่าเพิ่งปิดสิอ่า ฮะเอ้า อะไรอะเปลี่ยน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  จะเอาคลิปเมื่อกี้อะค่ะ ช่วยแฮปปี้หน่อยได้ไหมคะ อยากเห็นแมวอ่ะนี่ไงนี่ไง เฮ้ย โยกอะไรนักหนาเนี่ย ทำไมมาแต่หัวอะคะ เฮ้ยตัวอยู่ไหนเนี่ย ฮะมาแค่ครึ่งเดียวเอง โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวไปไหนอะ อย่าบอกนะว่า เป็นแมวสัตว์ประหลาด โอ้ my gosh พ่อเต๋ากลับมาเนี่ยจะให้พ่อเต๋าถ่ายแฮปปี้แบบนี้บ้างจะดีไหมนะ แฮปปี้จะโยกตามแล้วนะ